สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC หมอลำเสียงสะออนทุกๆท่านค่ะ วันนี้ยายตุ้มก็มาพบกับพี่น้อง FC ในตอนแลงๆนะคะ พี่น้อง วันละหนึ่งคลิปค่ะ พอให้หายคิดถึงกันนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ยายตุ้มสิมาเว้าหัวข้อหยัง มาเว้าหัวข้อนางเอกนีน่าน้อยนะคะ เอาเรื่องนางเอกนีน่าน้อยคือเก่าค่ะ มาชมผลงานการแสดงของนางเอกน้อยนีน่า อภัสรา นาวงศานะคะพี่น้อง กับเวทีที่ผ่านมาเนาะ เมื่อคืนนี้เล่นอยู่หนองบัวลำภู บ้านนาคำไฮนะพี่น้อง สำหรับบรรยากาศเมื่อคืนนี้ก็ม่วนค่ะพี่น้อง สมบูรณ์แบบนะคะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะคะ บ่มีปัญหาหยังเลยนะคะ การแสดงกระจวดกระโจะนะคะ ทีมฟืนไฟ ทีมป้ายนะคะ ทีมจอ LED เมื่อคืนนี้ไม่มีปัญหานะคะพี่น้อง แต่ว่ามีปัญหาอันผู้ชมหน้าฮ้านนะคะพี่น้อง เพิ่นเนี่ยเหยียบหัวโปรตีนกันดุนะคะ หยุมกันดุค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ พี่น้องเนาะ มันก็ทำให้การแสดงหยุดไปเป็นบางช่วงนะคะพี่น้องเนาะ เพิ่นเต้นม่วนหลาย เพิ่นก็เลยลงไปเหยียบหัวโปรตีนกันนะคะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้หยุมนะคะ ได้หยุมเดียวนะพี่น้อง แต่เจ้าหน้าที่เพิ่นก็หลายนะคะพี่น้อง เมื่อคืนนี้นะคะ เพิ่นก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะพี่น้อง บรรยากาศยายตุ้มก็เลยมาเล่าถึงสถานการณ์เนาะ มาเว้าพื้นย้อนหลังในการชมหมอลำนะพี่น้อง ส่วนในกลุ่มปิดยายตุ้มก็ได้เบิ่งถึงลำเพลินสามยุคนะคะ สามยุค แล้วก็ฉากหนึ่งบ่จบนะคะ ฉากหนึ่งบ่จบก็หลับปะมือถือ แล้วก็ตื่นมาอีกก็ประมาณฉากใดอีก ฉากที่อาจารย์โซ เกษตรวิสัยออกกับแม่ดวงดาวกับพระเอกเล็กนะคะ ฉากนั้นนะคะ แล้วก็หลับต่ออีกค่ะพี่น้อง หลับยาวจนแจ้ง บ่ได้เบิ่งฮอดเต้ยลาเนาะพี่น้องเนาะ แต่กะเบิ่งแต่หัวแลงแล้วกะคนหลายกะแค่นี้แหละค่ะ <laughs> ยายตุ้มก็อยากลุ้นแค่ว่า คนหลายบ่ คนหน้าฮ้านหลายบ่ ฟืนไฟสมบูรณ์ไหม จอ LED ออกบ่ ป้ายหมอลำเพชรลำเพลินน่ะงามบ่ เวทีงามบ่ แสงสีเสียงเป็นจังใด ทีมไลท์เป็นจังใด ก็แค่นี้แหละค่ะเนาะ เฮาลุ้นกันค่ะพี่น้อง ถ้ามันสมบูรณ์แบบแล้วก็เฮาก็บ่ค่อยห่วงเท่าใดนะคะ งานเจ้าภาพบ่ค่อยห่วงค่ะนะคะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้คนหลาย เพราะว่าเพิ่นอาจสิอั้งมาจากคืนก่อนฝนตกนะคะ ฝนตก แล้วมาเมื่อคืนนี้กะ คนเบิ่งก็เลยหลายค่ะ แล้วก็ม่วนนะคะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เล่นนะคะ หมอลำเพชรลำเพลินบ่ได้เล่น ก็ได้พักผ่อนนะคะ น้องๆ ศิลปิน ทีมอาจารย์นักดนตรี ทีมฟืนไฟก็ได้พักผ่อน 1 วัน แต่ก็น่าจะเดินทางไปถึงที่อีกอำเภอหนึ่งนะคะ ศรีบุญเรืองนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภูคือกันนะคะ ไปถึงแล้วล่ะค่ะเนาะ ทีมงานต่างๆ มื้อนี้กะสิแม่นได้พากันไปเบิ่งหมอลำซิ่งบ่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้คำผุนเล่นนะคะพี่น้อง มื้ออื่นจะสิเป็นคิวของหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ บัตรกลุ่มปิดคือเก่านะคะ 99 คะแนนกะ ไผยังบ่ทันได้ซื้อบัตรกลุ่มปิดกะซื้อไปนะคะ ที่เลขบัญชีเดิมนั่นแหละค่ะพี่น้อง 115 358 5888 99 คะแนนเด้อพี่น้อง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ อภิรดี ยุบลเนาค่ะ ไผมีหลายก็เหมา เหมาให้หมู่ได้เบิ่งนำนะคะ สำหรับคนที่บ่มีนะคะพี่น้อง แจกฟรีหรือว่าบัตรครึ่งราคากะ พรุ่งนี้ก็น่าจะมีตามช่องต่างๆ นะคะ ของหมอลำเพชรลำเพลิน เพิ่นคือสิได้แจกเนาะพี่น้องเนาะ ยายตุ้มก็สิซื้อช่วงใกล้ๆ ใกล้ๆ เพิ่นแสดงค่ะ 6 โมงแลง ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มประมาณนี้แหละค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ยายตุ้มก็สิเข้าไปซื้อช่วงนั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้วงค่ะ สนับสนุนวงนะคะ แล้วก็ติดตามนะคะ ติดตามผลงานน้องนีน่า อภัสรา นามวงศาค่ะ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ออกฉากช่วงทายาทหมอลำเพลินกะออกกับพี่รถเมล์นะคะ ส่วนพี่เชอรี่เพิ่นก็ลงแล้วนะคะ ได้ข่าวว่าสิไปอยู่วงสองของอีสานนครศิลป์ คือว่าได้ยินว่าจังซั่นล่ะค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เอา อยู่หม่องใดมีความสุข อยู่หม่องใดที่คิดว่าจะดีสำหรับตัวเองก็ไปนะพี่น้องเนาะค่ะ อยู่หม่องใดแล้วคิดว่าบ่คักบ่เหมาะกับเจ้าของกะแล้วแต่เนาะ เพิ่นบ่ได้มีสัญญาเนาะ เพิ่นเป็นหลานค่ะ หลานทางบอสโจ หลานทางผู้ใหญ่บ้าน หลานทางแม่พร เอ้ย บ่แม่นแม่นเนาะ วงสองของอีสานนครศิลป์แม่นบ่ ของเฮียน้อย วงสองของสาวน้อย บ่แม่นบ่พี่น้อง น้องเชอรี่สิไปอัน อิหยังหึ ลำเพลินเสดิร์ดแบนด์บ่พี่น้อง ชื่อวงเพิ่น บ่แม่นที่เพิ่นจับมือกับเฮียน้อยบ่ค่ะ บอสโจ เพิ่นสิไปเฮ็ดวงนั้นเนาะค่ะ เพิ่นสิไปขึ้นวงนั้นเนาะ เห็นว่าสิไปเป็นตัวชูวงบ่ค่ะ อยู่ไสก็เจริญรุ่งเรืองค่ะพี่น้อง โด่งดังปังๆ ถ้าเรามีวินัยนะคะ มีวินัยต่อตัวเองนะคะ ฝึกซ้อม เสียงดีอยู่แล้วเชอรี่นะคะ เสียงดี ศิลป์แสดงก็ได้ค่ะ ถ้ามีวินัยและตั้งใจที่จะโด่งดังทางสายนี้ก็ได้อยู่แล้วนะคะ เพิ่นมีต้นทุนมากกว่าคนอื่นนะคะ ต้นทุนของเพิ่นก็คือวงอา เป็นวงอา เป็นวงลุงนะคะพี่น้อง ได้เปรียบนะคะ อยากเป็นนางเอกก็ได้เป็น ถ้าอยากเป็นนะคะพี่น้อง เพิ่นก็ปั้นได้นะคะ ตั้งใจเอาเนาะ ถ้าอยากโด่งอยากดังค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวนะพี่น้องเนาะ ขึ้นกับตัวน้องโชลี่เพิ่น ส่วนหมอลำเพชรลำเพลินก็ตัวชูโรงต่อไปก็น่าจะเป็นนีน่าน้อยนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็นางเอกไฮนะคะ นางเอกขี้ดื้อปนัดดา เพชรลำเพลิน พระเอกเต้อัตชัย พระเอกเล็ก พระเอกบอมนะคะ แล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆค่ะ ก็ต่อสู้กันไปนะคะพี่น้อง สร้างผลงาน บ่แม่นเล่นมื้ออื่นนี่ก็มื้อสุดท้ายแล้วสำหรับเดือนนี้บ่คะพี่น้อง บัดนี้ก็หน่อยหยุดยาวเนาะพี่น้อง โอ้ย หยุดยาวก็สิแบบ เวลาหมอลำเพชรลำเพลินหยุดยาวๆนี่ อยากมีดราม่าเรื่องนั้นเรื่องนี้นะพี่น้อง มันหยุดเหิงโพด มันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา ช่วงก่อนคือกันเนาะ ช่วงเดือนมีนานะก็คือกัน ต้นเดือนนั่นก็มีดราม่านั่นนี่นะคะพี่น้อง มันว่างหลายโพดบ่เนาะพี่น้อง คนอยากสร้างดราม่าก็เลยดูทางสร้างให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะพี่น้อง เอ้า ก็แล้วแต่เด้อ อันนี้ก็ได้เนาะ ยายตุ้มก็บ่จักสิเว้าแนวใดนะคะ ถ้าบ่มีหมอลำเพชรลำเพลินให้เบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งวงอื่นๆท่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ บ่อึดแต่วงสิไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งลิเกก็ได้ ตลกดำดงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงที่หมอลำยังบ่ทันได้เล่นนะคะ หมอลำเพชรลำเพลิน ช่วงกลางๆเดือนไปหาปลายๆเดือนกะตึมอยู่หมอลำเพชรลำเพลินนะคะ ก็สิมีงานแสดง งานเจ้าภาพ ส่วนต้นๆเดือนก็จะว่างนะคะพี่น้องเนาะค่ะ หรือเพิ่นอาจสิมีไลฟ์กลุ่มปิดบ่ หรือจั่งใดก็ถ้าติดตามนะคะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้มาชื่นชมผลงานน้องนีน่านำกันนะคะพี่น้องนะคะ ก็จะเป็นผลงานการแสดง ยกเครดิตให้ช่องเอ็ดดี้ผีเจ้าปากนะคะ เพิ่นถ่ายไว้หลายนะคะพี่น้อง ถ่ายไว้หลาย หลายคลิปอยู่นะคะพี่น้อง สำหรับช่วงโชว์เพลงบูชาครูก็น้องนีน่าก็โอเคนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะคะ สู้ซนไปเนาะน้องนีน่า และน้องนีน่านี่นะคะ ยายตุ้มฟังเบิ่งแล้ว น้องจะเหมาะกับเพลงเร็วๆ เพลงทำนองเร็วๆ น้องร้องทันนะพี่น้อง แล้วน้องไม่หอบ ไม่เหนื่อยนะ น้องแบบ น้องนีน่าเหมาะสำหรับเพลงเร็ว ถ้าเพลงช้าน้องนีน่าจะร้องคีย์เพี้ยน คีย์เพี้ยน แล้วก็จะทำร้องไม่ค่อยได้ดีเท่าเพลงเร็ว สำหรับเพลงเร็วนี่ ฟังมาหลายเพลงแล้วน้องนีน่าจะทำได้ดีนะคะ เหมาะ แล้วถ้าช่วงไหนที่ร้องกับพี่รถเมล์นะคะ แล้วมันเป็นช่วงดนตรีนี่ ถ้ามีท่าเต้น ขยับแข้งขยับขา ขยับแขน ขยับขาพร้อมๆกันนะ เต้นไปพร้อมกัน เป็นท่าเต้นแบบเล็กๆ พร้อมๆกันนะ จะสวยงาม ก็จะดีค่ะพี่น้อง ดีกว่าเต้นไผๆเต้นไปมันเนาะ มันก็จะมีช่วงที่ร้อง ร้องแล้วก็เป็นช่วงดนตรี อันนี้ความคิดยายตุ้มเด้อ ถ้าเป็นช่วงดนตรีนี้เต้นพร้อมกัน กางแขนกางขาออกพร้อมกันนี่ มันสิงามค่ะพี่น้อง มันในความคิดของยายตุ้มเนาะค่ะ ก็ถ้าเบิ่งคลิปยายตุ้มอยู่ก็ลองไป ถ้าอยากทำอยากให้มันเป็นแบบ ตามที่ยายตุ้มเสนอนะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าบ่เอาก็บ่ได้เป็นหยังนะคะ ยายตุ้มก็เสนอไว้ซื่อๆ ในความคิดของยายตุ้มซื่อๆ ค่ะพี่น้อง ช่วงร้องก็ร้องไปนะคะ ร้องเพลงเร็ว พอช่วงเข้าดนตรีก็เต้นพร้อมกันนะคะ เป็นท่าที่พร้อมกัน เหมือนยายตุ้มเคยเสนอไว้เรื่องลำเพลินสามยุคนะคะพี่น้อง ช่วงลำ ช่วงอาจารย์ซอ อาจารย์พล อาจารย์ตุ้มตระการชัยร้องก็ร้องไปค่ะ แต่พอเข้าดนตรีแล้วถ้าฟ้อนไปท่าเดียวกัน แข้งขาขยับไปทางเดียวกันนี่มันสิงามค่ะพี่น้อง และมันก็จะโอเค มากยิ่งกว่าที่ต่างคนต่างฟ้อนไปคนละทิศละทางนะคะพี่น้อง อันนี้ความคิดยายตุ้มเด้อ แต่ถ้า FC คนไหนเห็นด้วยก็เม้นเข้ามาลงมาในใต้คลิปยายตุ้มก็ได้ค่ะ อันนี้เฮาอยากเห็นนะ สิ่งที่เฮาอยากเห็น พอไปเบิ่งหลายๆ วงแล้วเวลาเขาเจ้าฟ้อน ฟ้อนท่าเดียวกัน ฟ้อนแบบลายเดียวกันนี่งามค่ะพี่น้อง ยายตุ้มก็ไปเบิ่งระเบียบวาทะศิลป์ ไปเบิ่งปฐมบันเทิงศิลป์นะคะ ถึงช่วงร้องก็ร้องไป ก็ฟ้อนต่างคนต่างฟ้อนไป แต่พอดนตรีขึ้นแล้วเขาเจ้าฟ้อนท่าเดียวกันนะ มันงามค่ะ มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ยายตุ้มก็มีความคิดแบบนี้ค่ะ สำหรับน้องนีน่านี่เส้นเสียงก็เริ่มดีแล้ว ออร่าก็เริ่มมา แล้วเหมาะสำหรับเพลงเร็วนะคะพี่น้อง เหมาะสำหรับเพลงเร็วเนาะ แล้วถ้ามีท่าเต้นที่แบบ ไม่ต้องเต้นแบบแรงแรงๆ หรืออะไร เต้นแบบเบาๆ เต้นแบบอะไรก็ได้ แต่ว่าให้มันได้เต้นพร้อมๆ กันกับพี่รถเมล์กนกอรนี่ สิคักค่ะพี่น้อง อันนี้ในความคิดของยายตุ้มเนาะค่ะ มื้ออื่นกะเล่นอยู่บ้านโนนม่วงน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตำบลยางหล่อ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะค่ะพี่น้อง หมอลำเพชรลำเพลินปีนี้ก็ตีตลาดหนองบัวลำภูก็ได้หลายงานอยู่นะคะพี่น้อง งานเจ้าภาพ ปีก่อนๆ ก็ตีตลาดอุดรนะคะ มาปีนี้อุบล อุบลก็เยอะนะคะพี่น้อง มีหนองบัวลำภู หนองคายนะคะพี่น้อง อยากให้ไปตีตลาดแถวพิจิตร กำแพงเพชรนะคะพี่น้อง เพชรบูรณ์ แถวนี้ คนอีสานไปอยู่หลายค่ะ คนลาวไปอยู่หลาย ลพบุรี อ่างทองก็ลองเบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้ามีเจ้าภาพจักเจ้าสองเจ้าจ้างไปนี่ โอ้ เพราะว่าหมอลำเพชรลำเพลินน่ะ มันเป็น เขาเรียกอะไร มันยังมีกลิ่นอายของการเป็นหมอลำ กลิ่นอายของลายลำเพลิน การฟ้อนการรำอยู่เยอะนะคะ อยู่เยอะ แล้วก็ น้องๆศิลปินทุกคนก็เริ่มเก่งนะคะ เริ่มเต้ย เต้ยกะม่วน เริ่มคือแสดงดีดนตรีโจ๊ะนะคะพี่น้อง มันก็น่าจะปังนะคะ บริหารจัดการดีๆ ก็มันก็จะไปได้ดีมากๆเลยสำหรับเพชรลำเพลินเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายตุ้มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ มื้ออื่นเจอกันกลุ่มปิดที่ศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ มื้อนี้ก็คือสิบ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้อง FC เฮาก็คือสิไปหาเข้าไปเบิ่งตามไลฟ์สดช่องต่างๆนะคะพี่น้องเนาะ บ่มีหมอลำเบิ่งก็ไปเบิ่งวงอื่นเอานะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะ ท้ายคลิปก็ชมผลงานของน้องนีน่า อภัสรา นาวงศาของเฮานะคะพี่น้องเนาะค่ะ ยายตุ้มก็เช่นเคยค่ะ ก่อนจากกันยายตุ้มก็ขออวยพรให้ FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงโชคดีตลอดปี 2567 ค่ะ คิดดีพูดดีทำดี ชีวิตจะเป็นสุขค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จากกันเพียงเท่านี้นะคะ หลับฝันดีทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย
บ่ได้มาโปรโมท โทรศัพท์ผมอาจจะบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย
โอ้ยน้อ โอ้ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้หนอ อันพระคุณครูท่านยกเอาไว้เหนือหัว
เสียงนี่นะตัวนี้
ไว้ใส่
เสียงนี่นะ เสียงน้องนีน่าครับพี่น้อง
สรรสร้างแต่สิ่งดีละนะ
พอดีน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้ลงนะครับ ลงจากเพชรลำเพลินไปนะครับ